สวัสดีค่ะ คุณลุงใบค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดี
ค่ะสวัสดีค่ะลุงใบสวัสดี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไบค์ค่ะ
หวัดดี
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามความฝันของลุงใบค่ะท่านผู้ชม ลุงใบนี่เพิ่นก็เป็นคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมฝันแม่นค่ะก็ได้ยินชาวบ้านว่าเนาะค่ะว่าลุงใบนี่เพิ่นฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้ติดตามนำหาลุงใบค่ะมื้อนี้มาพ้อลุงใบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะลุงใบฝันจังใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะค่ะลุงใบฝันจังใดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังเลยค่ะ
งวดนี้ฝันฝันเห็นฝันว่าไปทางทางบ้านบ้านเก่าสงสัยสิเป็นเลขตัวเก่าถ้าแม่น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นผู้ผู้สาวเก่าเคยฝันเห็นผู้สาวเก่ามันเคยเป็นเลขตัวเก่า
เก้าน่ะ
อืมเห็นผู้สาวเก่า
ไปจั่งใดจั่งได้ไปเห็นผู้สาวเก่าคุณลุง
ฝัน
โอ้ ฝันฝันฝันไป
เออนอนนอน นอนหลับฝันอยู่เรือนฝันว่า
ค่ะไปพ้อเพิ่นอยู่ไสคุณลุงเว้าให้ฟังแหน่
ก็ไปกับพ่ออันพ่อผู้สาวนั่นบ่กับพ่ออยู่บ้านเขาพู้นแหล้ว
ค่ะ อ๋อไป
จิตไปหาเขากับเขาก็ยืนเบิ่งยืนที่แต่กับมื้อนั้นมื้อนั้นก็ฝันไปเนาะ
ค่ะ
คิดว่างวดนี้คันแม่นคันแม่นมีดวงมีโชคมีหมานก็สิแม่นห้าศูนย์กับหกศูนย์กับนี่ล่ะกับตัวเก่าละสี่สี่กับสี่หกนี่ล่ะมีเท่านั้นล่ะ
อืม
บ่มันบ่ได้เป็นเลขหลายตัว
ค่ะ
ก็ก็แค่นั้นล่ะมันก็ลางเทื่อก็บัดได้ตีปัญหาบ่แตกก็ก็เอาบ่ได้เดะเพราะว่าปัญหามันลางมันก็ตื้นๆอยู่ลางบัดถ้ามันขัดๆแหน่ก็เอาบ่ได้คือ
อืม
ค่ะ
คืองวดเบิ่งหั้นก็ได้แต่บน
อืม
แค่มันคิดออกไปแง่หนึ่งมุมหนึ่งว่าอั่นผู้หญิงสองคนเขาเป็นเลขสี่ทั้งสองตัวเอาสี่สี่ใส่ก็ติดทั้งล่างงวดบางหั้นก็
ค่ะ
อืม
คิดเอาง่ายๆว่าเอาสี่สองซะว่าซั่นเขามากันแค่สองคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดแค่นั้นก็เลยเขียนสี่สองลง
บาดนี้ฝันเห็นผู้สาวเก่านี่ ฝันว่าไปหาเขาฮอดเรือน
ฮอดเรือนเลยแหล้ว เขาก็เขาก็ยืนเบิ่งอยู่ติ
ได้ได้ ได้คุยกันบ่
บ่ได้คุยย่างไปหาพ่อพ่อเรือนอยู่ข้างๆอยู่คนละข้างทางไปคุกเข่ายกมือไหว้เพิ่นถามหาแม่โอ้ยมึงอย่ามาถามหาแม่มึงเถอะนะแม่มึงน่ะเป็นขนมไปแล้วเพิ่นว่า
อืม
เหลือแต่กูเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าผู้สาวน่ะยืนเบิ่งอยู่เทิงเรือนเหลียวเบิ่งผู้สาวเจ้าของว่าสิกลับไปหาผู้สาวเจ้าของก็เลยรู้เมื่อนะ
อืม
ก็เลยรู้เมื่อก็เลยตื่นอ้าวฝันเห็นผู้สาวฝันว่าไปเล่นนำผู้สาวเก่าชื่อมันอีอ้อยอยู่บ้านโนนงามฟากบ้านนาสวง
อ๋อ ค่ะ
ตกลงค่าสินสอดกันสี่ สามหมื่นห้าทองหนักบาทหนึ่งบ่มีเงินแต่งเขา
อ๋อ
<laughs> เงินส่งให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือหมด
ค่ะ
เลยบ่มีเงินแต่งเมีย <coughs> เลยบ่ได้เขา
ค่ะ บ่
ได้เว้านำเขาบ่ล่ะตอนฝันค่ะ
บ่บ่ได้แต่ว่าเห็นเขาอยู่
ตอนนั้นบ่ได้เว้ากัน
อือเห็นเขาอยู่แต่บ่ได้เว้านำกันไปหาพ่อเพราะว่าไปหาก่อนสิรู้จักกันกับผู้ผู้สาวผู้นั้น
พ่อผู้สาวบ่
บ่แล้วเพิ่นเพิ่นก็เรือนอยู่ข้างๆกันเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยย่างไปคุกเข่ายกมือไหว้เพิ่นก็เลยถามหาแม่แม่แม่อยู่ไสล่ะพ่อว่าสิไปยกมือไหว้แม่อีกนะจั่งสิกลับไปหาผู้สาวว่าซั่นว่า
ค่ะ
พอดีเพิ่นบอกว่ามึงอย่ามาถามหาแม่มึงมีกูอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ไปหาเลาได้สี่ห้าปีแล้วเดะแต่ปีตั้งแต่ปีหกหนึ่งเอาเลขไปให้เลา
ค่ะ
ความหมายว่าแม่บ่อยู่นี่คือตาย
เอาเลขไป
เพิ่นเสียไปแล้ว
บ่
จักแล้วแต่ว่าคิดว่าคันมีเงินสิไปสิไปเยี่ยมไปยามเลาอยู่สิไปหาเลาอยู่ แต่ว่าบ่เงินเงินก็ขาดๆเขินๆนะบ่พอสิได้ไปฮอดเลานะ
ค่ะ
ลูกหลานส่งมาให้ก็เดือนละพันส่งมาให้ใช้พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำบัดนี้เงินผู้สูงอายุก็หกร้อยเงินบัตรบัตรประชารัฐก็สามร้อยก็แค่นั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
พออยู่ได้อยู่ดอกแต่ละเดือนสิซื้อเลขก็จักสิซื้อให้บ่มีเงินสิซื้อ
ค่ะ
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 เลขออกมาก็เขียนไว้แปลได้ก็เขียนไว้ก็เอาไปเบิ่งออกมาก็ว่ามันถูกก็ขีดไว้ว่าได้ปัญหามันเลิกเขาให้ปัญหาเลิกมันเอาบ่ได้ก็ก็ก็บ่ขีด
ค่ะ
ว่าได้มันผ่านมันก็ถูกครึ่งผิดครึ่งนะ
ค่ะ
นั่นล่ะคือคือขีดให้เบิ่งนั่นล่ะลางเทื่อก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อื ม ค่ะ แต่ว่ารอบนี้นี่ฝันเห็นผู้สาวเก่านี่คิดว่าเลขเก่าสิหวนคืนมา
เออบ่ได้แต่ คิดว่าเลขเก่าสิมันขึ้นมาสิเป็นสี่สี่หรือสี่หกหรือว่าห้าศูนย์กับอันหกศูนย์นี่ล่ะ
อืม
มันสิมีแค่นั้นนะ
ค่ะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์
บ่แล้วสี่ศูนย์บ่มีดอกมันสิมีห้าศูนย์กับหกศูนย์
สี่ ห้าศูนย์ หกศูนย์
เออกับกับสี่สี่กับสี่หกแค่นั้นล่ะ
อ๋อ ค่ะ สี่หางเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
คันฝันแนวนี้ว่าแม่นเลขเก่าล่ะสิขึ้นมา
คิดว่าสิเลขเลขตัวเก่า
อืมค่ะ
เลขตัวเก่า
แต่เก่านี่คุณลุงนี่คันฝันนี่ก็แม่นแม่นได้โชคบ่คันฝันประมาณแบบว่าเกี่ยวแก่กับตัวเลขนี่
เขาบ่เคยบอกเป็นเลขจักเทื่อ
อืม มีแต่บอกเป็นปริศนา
มีแต่ เออปริศนาเลขปัญหาอย่างเดียว
อืม แต่ว่าก็ได้อยู่แม่นบ่ลุง
ได้ปัญหาตื้นๆได้อยู่
อื ม ค่ะค่ะ
หากว่าเพื่อนบ้านก็ถือนำว่าลุงบอก
ฮะ
คันว่าลุงบอกหมู่นำบ้านก็ถือนั่นล่ะ
เห็นถือกอยู่สามคนบัดนี้เขาเขาเอิ้นข้อยไปพ่อใหญ่ใบเขาว่าที่แรกก็ไปซื้อเลขให้เขาเบิ่งเขาเอิ้นให้ไปซื้อเลขเขาเบิ่งพ่อใหญ่ใบมาซื้อเลขให้ข้อยเบิ่งแหน่นะเขาว่าอยู่ทางที่เป็นตกบ้านนะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็พากันซื้อกันเบิดทุกคนนั่นล่ะก็เลยไปจกเงินซื้อเอาเอาเอาให้แน่ว่าซั่นสี่ศูนย์ศูนย์สี่เอ้าคือไปคนละตัวเถอะเนาะกับพวกหมู่ข้อยซื้อว่าซั่นเขาก็เลยพากันจกเงินซื้อนำเขาก็ได้บาดนี้ เขาก็เอาเงินมาให้มาจ่ายอยู่กับเพื่อนยายแล้วมาต่อว่าซั่นหมาแถวนี้มันหลายย้านหมาไล่กัดเราว่าซั่น
ค่ะ
แถวเรือนพยาบาลนะ
ค่ะก็ให้ลุงใบนี่ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึงนะคะว่ามีตัวใดแหน่
ฮะ
ย้ำตัวเลขอีกเด้อค่ะว่างวดนี้
สี่สี่สี่หกห้าศูนย์หกศูนย์เท่านั้นล่ะ
อื
ค่ะ ค่ะก็ให้ท่าน
มีแค่นั้น
มค่ะ
ผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของลุงใบค่ะ
เออ เออ ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งหมานบ่
กะ
ค่ะ
ค่ะ
คันผู้เพิ่นคันเพิ่นให้น่ะบ่ทวนโลด
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือแม่ยายยืนเลาร้อยซื้อผู้เดียวแล้วได้เลาบ่ให้ไผรู้เดะ <laughs> เลาได้ผู้เดียวเลขงวดว่างั้นบ่มีไผรู้เดะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงใบหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
เออ เออๆ เออ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บคุณค่ะ
รู้จักจากหวย
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงใบเนาะค่ะเนาะ ห้าศูนย์หกศูนย์ สี่สี่สี่หก ค่ะ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ฝันว่าได้ไปหาหาผู้สาวเก่าเนาะค่ะเนาะ หาผู้สาวเก่าฮอดเรือนค่ะท่านผู้ชม ลุงใบเพิ่นว่าฝันแบบนี้ตัวเลขอาจกลับมาตัวเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของลุงใบค่ะที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะเนาะงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะท่านผู้ชม ห้าศูนย์หกศูนย์ สี่สี่สี่หกค่ะท่านผู้ชมก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องจ่าป้อแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะคันหม้องใดมีตัวเลขดีๆเด็ดๆหรือว่ามีแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของลุงใบค่ะ ห้าศูนย์หกศูนย์ สี่สี่สี่หก ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ